ใครที่เข้าไปติดตามในแพลตฟอร์ม FINNOMENA ก็จะรู้ว่าเรามีเป็น Official Partner กับ Franklin Templeton นะครับ เป็นบลจ.เจ้าใหญ่นะมีมากว่า หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ ปีของที่สหรัฐเนี่ยก็เป็น partner กับเป็นทางการกับเรา partner กันใน สอง มุม มุมหนึ่งก็ในเรื่องของการให้ความรู้การให้ความรู้ในมุมมองแบบว่า world class investment เนี่ยของ Franklin Templeton ให้กับคนไทย ซึ่งเราก็มีเขาเรียกว่าตั้งเป็นเว็บไซต์ แล้วก็เอาบทความของเขาเอามาทั้งในไลฟ์ตอนวันพฤหัสมีการออกบทความอย่างต่อเนื่อง เพื่อให้เห็นว่านักลงทุนหรือว่าผู้ที่จัดการจัดสรรพอร์ตการลงทุนระดับโลกเนี่ยเขาคิดแบบไหนอย่างไร อันนั้นคือ partner แบบที่หนึ่ง partner แบบที่ สอง ก็คือว่าเรามีการทำงานร่วมกับเขาในการออกเป็น portfolio model สำหรับนักลงทุนที่ต้องการกระจายความเสี่ยง แล้วอยากได้กลไกและวิธีการลงทุนระดับโลกแบบที่ Franklin Templeton เนี่ยทำให้กับลูกค้าที่เป็น High Net Worth หรือ Ultra High Net Worth ของเขา ก็เลยเป็นที่มาของการออกพอร์ตร่วมกันตั้งแต่ตอนเดือนกลางเดือนเมษาที่ผ่านมาเปิดออกมานะครับเป็น Exclusive เป็นพอร์ต Exclusive สำหรับนักลงทุนที่สนใจแล้วก็สั่งแบบว่าแสดงเจตนาในการเข้าลงทุนมา ซึ่งรอบแรกเนี่ยตั้งแต่เดือนเมษาไปเราปิด batch ไปแล้ว มีนักลงทุนเราจำกัดไปที่ หนึ่งร้อย ท่านนะครับ ถามว่าเป็นเพราะอะไรเดี๋ยวค่อยบอกกันอีกทีหนึ่งรอบนี้เรากำลังจะเปิดอีกรอบหนึ่งตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป ชื่อพอร์ตว่า Global Optimized Return หรือว่า GOR นะครับอ่ะไปดูกันครับ พอร์ต Global Optimized Return คืออะไรนะครับพอร์ต Global Optimized Return เนี่ยก็ใช้กลยุทธ์การลงทุนของ Franklin Templeton โดย Franklin Templeton ดูอะไรบ้างครับ ในแง่ของ asset allocation เนี่ยนะเขาก็ดูว่า risk profile เป็นยังไง ความเสี่ยงเป็นยังไง ความคาดหวังผลตอบแทนเป็นยังไง เอาแต่ละกอง เอาแต่ละสินทรัพย์เอามาผสมกันแล้ว ความผันผวนเป็นยังไง ให้ผลตอบแทนตามความคาดหวังหรือไม่ แล้วทำ scenario กับ stress test ก็คือว่าลองแตกกว่านี้กรณี worst case ลงได้ขนาดไหน กรณี base case อ่าผลตอบแทนจะเป็นเท่าไหร่ กรณี best case ผลตอบแทนจะขึ้นไปสูงขนาดไหน แล้วเสร็จแล้วครับทางด้านขวาครับก็ทำการทำเขาเรียกว่า dynamic asset allocation strategy dynamic asset allocation strategy ก็คือใส่ outlook ใส่มุมมองเข้าไป ดู macro ดู thematic ข้างหน้าไปว่าเฮ้ยเขามีเขาอ่า research arm เขาทั้งโลกอะระดับโลกนะเขาก็มองไปว่าทั้งโลกตอนนี้มีธีมอะไรน่าสนใจ asset class research ก็คือสมมติชอบไปแล้วหุ้นยุโรป ยุโรปชอบที่ไหนมากที่สุด แล้วเป็นยังไงบ้างสามารถ access เข้าไปได้ค่อนข้างลึกนะครับ เสร็จแล้วเนี่ยครับ มันก็เลยเอามาผสมกัน ก็คือในแง่ของการจัดวางโมเดล แล้วก็ทำ technical dynamic asset allocation ร่วมกันออกมาเป็นพอร์ตที่เรียกว่า GOR นะครับ ต่อไปครับ นั่นคือฝั่ง Franklin Templeton รับผิดชอบในการเขาเรียกว่าจัดทำ asset allocation ว่าแต่ละประเภทสินทรัพย์ที่ควรอยู่ในพอร์ตเท่าไหร่ และเป็นสัดส่วนเท่าไหร่ พร้อมกับว่าเขาก็จะแนะนำมาครับว่าจะควรจะปรับพอร์ตสัดส่วนตอนนี้เท่าไหร่ยังไงกันยังไงกันบ้าง ในส่วนของ partner ที่เป็น FINNOMENA เนี่ยเราทำอะไร เราทำในเรื่องของ Fund Selection หรือการคัดเลือกกองทุนเข้ามาในพอร์ตครับ วิธีการคัดเลือกกองทุนเข้ามาในพอร์ตคืออะไร ก็คือพอ Franklin Templeton บอกมาบอกว่าเฮ้ยต้องมีหุ้นอเมริกา สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะ FINNOMENA รับผิดชอบในแง่ว่า สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ที่ลงทุนในหุ้นอเมริกานั้น บน shelf กองทุนรวมทั้งหมด หนึ่งพันเก้าร้อย กองทุนในประเทศไทยเนี่ยหุ้นอเมริกากองทุนหุ้นอเมริกาที่ควรมีในพอร์ต GOR คือตัวไหน ซึ่งเราก็ใช้ benchmark นะครับ ก็คืออ่ะเราเราใช้วิธีกระบวนการในการคัดกรองก็คือ กระบวนการที่เรียกว่า best in class อ่า best in class process ดูความสัมพันธ์ของกองทุนนั้นกับตัว asset class นั้นๆ พิจารณาค่า fee ครับ ถ้าเจอ performance ใกล้เคียงกันค่า fee ตัวไหนต่ำกว่าเราเลือกตัวนั้น แต่ยังไงก็แล้วแต่เราเป็น house FINNOMENA เป็น house ที่เชื่อว่าผู้จัดการกองทุนที่ดี กองทุนที่มีคุณภาพ กองทุนที่มี process ที่ชัดเจนและรับผลการงานสม่ำเสมอในระยะยาว น่าจะสามารถสร้างผลตอบแทนได้ชนะ index เพราะฉะนั้นเราก็จะเป็น house ที่ถ้าเจอกองที่มันแบบว่าเป็น active management แล้วดีเนี่ยเราจะเลือกกองนั้นนะครับ แล้วก็เราเป็นพวก high conviction play high conviction play ก็คือว่าเราชอบกองทุนที่แบบ โฟกัสไปเลยชอบหุ้นก็หน้าหุ้นชัดๆไปเลยไม่ใช่ index แบบว่าหน้าหุ้นเหมือน index มาเก็บค่า fee ซ้ำซ้อนถ้าอย่างนั้นก็ไปลง passive fund ดีกว่าเพราะมันไม่ได้สร้าง alpha อะไรนั่นเอง ล่าสุดตอนนี้พอร์ตในตัว GOR เนี่ยสัดส่วนนะอยู่ที่ประมาณ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ อ่ะ เจ็ดสิบแปดเปอร์เซ็นต์ อยู่ใน equity ซึ่งเป็น global equity และตราสารหนี้อยู่เพียง สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นถามว่าเพราะอะไรเพราะว่าอ่า Franklin Templeton เชื่อว่าเทรนด์ดอกเบี้ยระยะยาวหลังจากนี้ไปเป็นเทรนด์ขาขึ้นเพราะนั้นการถือตราสารหนี้ที่มากเกินไปอาจจะไม่เป็นผลดีต่อพอร์ตแต่ต้องถือไว้เพื่อการกระจายความเสี่ยงนะครับในขณะที่ alternative asset เนี่ย ห้าเปอร์เซ็นต์ ก็มีอยู่นะครับไปต่อครับ นี่คือกรอบนโยบายนะครับนี่ก็วิธีการทำงานของ World Class Advisor นะเขาเป็นแบบนี้ มีกรอบชัดเจนอย่างดูตรงกลางครับ US Equity เนี่ยล่าสุดพอร์ตเนี้ยสัดส่วนคืออยู่ที่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าเขาก็มีกรอบนโยบายครับว่าต่ำสุดที่มีได้คือ ยี่สิบห้า สูงสุดที่มีได้คือ ห้าสิบ แปลว่าอะไรถึงชอบหุ้นอเมริกามากๆก็มีได้แค่ ห้าสิบ ถึงชอบหุ้นยุโรปมากๆนะตอนนี้มีอยู่ แปดเปอร์เซ็นต์ แต่ถ้าเมื่อไหร่ชอบมากๆมีได้มากสุดก็เพียงแค่ สิบแปดเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นถามว่าเพราะอะไรเพื่อการกระจายความเสี่ยงเพื่อไม่ให้มันมี concentration risk หรือว่าความเสี่ยงที่ไปกระจุกตัวอยู่ในประเทศใดประเทศหนึ่งมากเกินไปอันนี้ก็เป็นวิธีคิดแล้วก็เป็นวิธีการวางพอร์ตของตัว GOR ของ Franklin Templeton นะครับ ไปต่อฮะ แล้วทำไมต้องจัดทำ asset allocation อันนี้ break down มาให้ดูทั้งหมดประมาณ สิบสอง สิบสาม asset class ให้ดูกันเป็น calendar year return จะเห็นว่าไม่มี asset class ไหนที่ให้ผลตอบแทนเป็นบวกทุกปีไม่มีเลย ไม่มีเลย บางปีตัวบางตัวก็ชนะบางปีบางตัวก็ลบ เพราะฉะนั้นถ้าเราจัดพอร์ตระยะยาวอ่ะเราไม่สามารถรู้ได้รู้ได้จริงๆหรอกว่าปีนี้ผลตอบแทนกองไหนมันจะดีที่สุด asset class ไหนจะดีที่สุดนั้นวิธีคือต้องกระจายความเสี่ยงเมื่อกระจายความเสี่ยงแล้วสิ่งที่เราได้คือผลลัพธ์คือหน้าต่อไปครับ นี่ครับพอร์ต GOR นี้เรามีการ back test นะครับร่วมกับ Franklin Templeton มาเนี่ยผลตอบแทนย้อนหลัง สิบ ปีที่ผ่านมาเฉลี่ย annualized return นะปีละประมาณ แปดจุดสองเปอร์เซ็นต์ maximum drawdown ครับอันนี้ก็เราทำวิธี FINNOMENA ครับ ไม่ได้บอกแต่ผลตอบแทนอย่างเดียวว่าระยะยาวเป็นอย่างไร เราบอกด้วยว่าขาดทุนหนักขาดทุนได้ขนาดไหน ก็จะเห็นว่า maximum drawdown อยู่ที่ ยี่สิบจุดหนึ่ง ครับสำหรับตัว GOR ไอตัวพอร์ตนี้นะที่เราทำการ simulation ย้อนหลังกลับมาให้ดูนะครับสามปีที่ผ่านมาก็ max drawdown ก็ ยี่สิบจุดหนึ่ง annualized return ลดลงมาหน่อยครับ เหลือที่ประมาณ เจ็ดจุดหก ถามว่าเพราะอะไร เพราะ สาม ปีที่ผ่านมามันผ่านปี สองพันยี่สิบ ที่ตลาดมันลงแรงด้วยไง มันก็เลยทำให้ไอ้ค่าเฉลี่ยผลตอบแทนมันอาจจะลดลง แต่ถ้าลงไอ้ตัวพอร์ต GOR เนี่ย ถ้าลงหลังจากไอ้ตัวโควิดมานะ ก็ผลตอบแทนก็บวกมากขึ้น อย่างมีนัยสำคัญเช่นเดียวกัน อ่ะ ไปดูพอร์ตเป็นไอไปดู performance เป็น รายปีบ้างครับ อันนี้เอาไอ้ตัว GOR Index นะครับ คือยังไม่ได้ใส่กองทุนที่ FINNOMENA คัดเลือกเข้าไปมองผ่านตัว Index เพียงอย่างเดียว ตัวสีฟ้าเนี่ยคือตัว GOR Index จะเห็นว่า ตอนข้อดีเสน่ห์ของ GOR Index คือ GOR เนี่ย GOR เนี่ยนะ ตอนลงเนี่ย ลงน้อยกว่าตัว Index ซึ่ง Index ที่เราใช้ตัววัดก็คือเราใช้ เอ็ม เอส ซี ไอ World เลยฮะ ก็คือตอนลงลงน้อยกว่าหุ้น กองทุนหุ้นที่ถือหุ้น ร้อยเปอร์เซ็นต์ ตอนขึ้นก็ขึ้นน้อยกว่า เพราะว่าอะไร เพราะ GOR เนี่ยมันไม่ได้ถือหุ้น ร้อยเปอร์เซ็นต์ ในทุกๆช่วง อย่าง Franklin Templeton เนี่ยเปิดพอร์ตมาเขาก็บอกว่าบางช่วงก็มีหุ้นอยู่ประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ตอนนี้มีอยู่ เจ็ดสิบแปดเปอร์เซ็นต์ แต่ถึงขั้นจะมีหุ้น ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยไหม อ่า Franklin Templeton บอกว่ามันน่าจะไม่มีวันนั้น เพราะยังไงก็แล้วแต่ต้องคงเรียกว่ารักษาสัดส่วนการจัดทำ asset allocation ให้มันเหมาะสมให้ความผันผวนมันไม่มากเกินไป และไอ้ตัว GOR Port Model แบบนี้ Franklin Templeton เขาใช้กับลูกค้าที่เป็น High Net Worth ของเขาจริงๆที่อยู่ต่างประเทศด้วยนะครับไปต่อครับ นี่คือผลตอบแทนครับ เอ็ม เอส ซี ไอ World เทียบกับ GOR Index GOR Index เนี่ยก็ประกอบไปด้วยหุ้น เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ตราสารหนี้ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ บน Index นะที่เป็นพวก เอ็ม เอส ซี ไอ ทั้งหลาย จะเห็นว่าผลตอบแทนระยะยาวเนี่ยสูงพอๆกับ เอ็ม เอส ซี ไอ World ทั้งๆที่มีหุ้นน้อยกว่า นั่นแหละนี่คือเสน่ห์ของมันคือ ไม่ใช่ว่าอยากได้ผลตอบแทนเยอะๆ ต้องถือหุ้น ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพียงอย่างเดียว การปรับพอร์ตอย่างมีกลยุทธ์อย่างมีสไตล์อย่าง GOR อย่างเงี้ยก็สามารถสร้างผลตอบแทนได้ไม่แพ้การถือหุ้นล้วนเช่นเดียวกันนะครับ ต่อไปครับ คราวนี้ ไอตัว GOR Index เนี่ยคือเป็นการจัดพอร์ต Asset Allocation ของ Templeton โดยใช้ Index หรือ Passive Fund ในการจัดพอร์ต คราวนี้เอามาผสมครับอ่า FINNOMENA เนี่ยไปเลือกกองของเราอีกทีหนึ่งเราใช้เอ่อก็คือเราใช้ expertise ของเราในความเป็นกลางในการเลือกกอง แล้วเราเชื่อว่ามันมีกอง Active ดีๆเนี่ยที่สามารถ add alpha เพิ่มจาก GOR Index ได้ก็เลยเป็นกราฟเส้นสีเหลืองจะเห็นนะฮะ ตัว GOR Index เนี่ยถ้าย้อนหลังของปี สองพันสิบเจ็ด เนี่ยผลตอบแทนอยู่ที่สักประมาณ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ พอเป็น GOR ที่ใส่กองทุนที่ FINNOMENA เลือกเนี่ยผลตอบแทนขึ้นมาอยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ย add alpha ได้ มันก็เลยเป็นเขาเรียกว่าเป็นพอร์ตที่ทรงพลังทีเดียว ได้พลังของการคัดเลือก asset allocation จาก Franklin Templeton และได้พลังของการคัดเลือกกองทุนแบบเป็นกลางแบบที่ FINNOMENA เป็นนะครับ ไปต่อครับ และนี่คือผลตอบแทนจริงนะครับ นี่คือผลตอบแทนจริงจากที่วันที่เราเปิด batch วันที่ สิบแปด เมษาและลูกค้าเริ่มลงทุนจริงๆ ก็คือประมาณปลายเมษาเป็นต้นมา เนี่ยตอนนี้ได้ผลตอบแทนอยู่ที่ประมาณ สองจุดเก้าหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ใครที่ลงทุนตั้งแต่ไอตอนแถวๆ สิบสาม เมษาตอนที่ตลาดมันปรับลงมานะ จะเห็นว่าตัว GOR ที่เราเลือกมันมีการปรับตัวลงมาแรงระดับหนึ่ง ถามว่าเพราะอะไรคือเราไปเลือกกองทุน เค เอฟ US สำหรับเป็น proxy ตลาดหุ้นอเมริกา กองทุนนี้มันคือ Baillie Gifford Worldwide US Equity ลงทุนในหุ้น growth เยอะ ในหุ้น growth เยอะตอนปรับฐานมันเลยปรับฐานหนัก แต่ตอนดีดขึ้นมามันดีดขึ้นมาแรงเช่นเดียวกัน เพราะนั้นในพอร์ต GOR batch แรกที่นักลงทุนลงไปเนี่ย ปรากฏว่าใช้เวลา สามสี่ เดือนนะ ผลตอบแทนบางคนขึ้นไป แปดเก้าเปอร์เซ็นต์ทั้งๆที่เป็นการกระจาย asset allocation ก็มีเช่นเดียวกัน นี่คือผลตอบแทนจริงเอามาให้ดูกัน อันนี้แล้วพอร์ต GOR ล่าสุดหน้าตาเป็นยังไงฮะ ไปดูฮะ อ่าเอาก่อนจะไปดูครับ อันนี้คือ Fund Selection Effect ก็คือว่าการคัดเลือกแบบ FINNOMENA เนี่ย การคัดเลือกกองทุนแบบ FINNOMENA เนี่ย เอาไปเทียบกับไปลงทุนแบบว่าเป็น Passive Fund หรือเป็น อี ที เอฟ ตรงๆ เนี่ย แล้วเป็นยังไงบ้าง ปรากฏว่าอย่าง total return เห็นไหม สองจุดเก้าหนึ่ง คือเราสามารถ add alpha ได้จากการเลือกกองทุนที่ดี ถึงแม้ไอ้อันนี้นะ มันจะเป็นผลตอบแทนแค่ระยะสั้นๆ ประมาณ สี่ เดือนที่ผ่านมาเท่านั้น แต่มันก็พอเห็นร่องรอยแล้วว่าอย่างไทย Equity อ่ะเราเลือกกองที่ดีกว่า อย่างตัว U EU นะ Europe Equity เราก็เลือกกองที่ดีกว่า Global REIT เราก็เลือกกองที่ดีกว่า Passive นะครับ Global Bond เราก็เลือกกองที่ดีกว่าตัว Index Fund นะครับ ต่อไปครับ นี่คือหน้าตาพอร์ตล่าสุด ซึ่งเราขอปิดชื่อกองนะ เพราะว่าอย่างที่บอกไปว่าพอร์ตนี้เป็นพอร์ตที่เป็น Exclusive สำหรับลูกค้าที่แบบว่าเราจำกัดจำนวนในการเข้าลงทุนจริงๆนะฮะ ก็เน้นนี่คือหน้าตาพอร์ตล่าสุดก็คือกระจายอยู่ทั้งหมดประมาณ สิบสอง กองนะ มี Fixed Income อยู่เนี่ยก็กระจายไปทั้งหมดประมาณ ห้ากอง ปกติเนี่ยเวลาเราเลือกกองตราสารหนี้นะ เราจะเลือกแบบกอง สอง กอง แต่ว่า TEMPLETON เข้มข้นครับ เขาก็บอกว่าเฮ้ย เนื่องจากพอร์ตเนี้ยเงินลงทุนขั้นต่ำคือ สิบ ล้านบาท นั้น สิบเจ็ด อ่า อ่า สิบ ล้านบาทเนี่ย สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ก็คือ สิบเจ็ด ล้าน สิบเจ็ด ล้านมันสามารถกระจายลงทุนได้มากกว่า หนึ่ง กอง เพื่อเป็นการกระจายความเสี่ยง ก็เลยเป็นที่มาที่ว่าลงทั้ง global bond global corporate bond US high yield emerging market bond นะครับ แล้วก็ fixed income ในขณะที่ทางฝั่งหุ้นนะ จะลงทุนในอเมริกาเยอะหน่อยเห็นไหมสัดส่วนอยู่ที่ประมาณ สี่สิบเปอร์เซ็นต์เป็น Active ครึ่งหนึ่งที่เราเลือกนะครับ เป็น Active ก็อ่าอย่างที่บอกไปเมื่อกี้กอง เค เอฟ US เนี่ยเราลงครึ่งหนึ่ง อีกครึ่งหนึ่งก็ไปลงเป็นผ่าน Index ที่เป็นพวก เอส แอนด์ พี ห้าร้อย มียุโรปอยู่นะครับ แปดเปอร์เซ็นต์มี Japan Equity อยู่ หกเปอร์เซ็นต์มี Emerging Market อยู่ เก้าเปอร์เซ็นต์แล้วก็มี Thai Equity อยู่ประมาณ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ส่วน Alternative Asset เราใช้ REIT ครับ REIT ก็เป็น Global REIT อยู่ที่ ห้าเปอร์เซ็นต์นั่นเอง ใครสนใจพอร์ตนี้นะครับ ก็พอร์ตนี้เรากำลังเปิดแบบที่ สอง เงินลงทุนขั้นต่ำของพอร์ตนี้เนื่องจากว่าเป็นพอร์ตที่อ่า Franklin Templeton มาทำให้มัน Exclusive จริงๆ เงินลงทุนตั้งต้นอยู่ที่ สิบ ล้านก็เหมาะสำหรับลูกค้าที่เป็นเขาเรียก private banking segment ใครสนใจนะ สามารถแจ้งประสงค์ความลงทุนเพื่อขอรับรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่อ่า franklin templeton dot finnomena dot com หรือว่าแคปหน้าจอนี้นะ สแกน คิว อาร์ code เนี่ยเข้าไปอ่านรายละเอียดเพิ่มเติมแล้วใส่ lead เข้ามา แล้วก็จะมีพนักงานหรือว่า investment advisor ของเรานะครับ ติดต่อกลับไป แล้วใครสนใจเราก็จะมีสัมมนาแบบว่าเปิดมุมมอง outlook ของตัว Templeton แล้วก็ใครสนใจอยากรู้ว่าหน้าพอร์ตเป็นยังไงก่อนลงทุนเนี่ยก็สามารถลงทะเบียนเข้ามาได้เช่นเดียวกันนะครับ